ขอต้อนรับเข้าสู่ครับครับ ก็เป็นช่องนะก็อีกช่องหนึ่งนะครับก็ทำช่องเสียหายนะครับ ก็ทำคลิปการเดินทางนะครับมาทำงาน ที่สถานีนะครับก็มาเข้าเวร นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกเวรประมาณสักเก้าโมงนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดี ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าพยอม มาแล้วนะ ทำคลิป การเดินทางนะครับก็ ใกล้ถึงที่ทำงานนะครับก็จริงๆแล้ว มาหนึ่งรอบแล้วครับ <laughs> แต่ เกือบจะถึงแล้วก็หยิบจะหาโทรศัพท์ออกมาทำคลิปนะครับก็ไม่มีก็ต้องวิ่งกลับไปเอาอีกเพราะว่าลืม นะครับแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง ใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ ก็อย่างน้อยเพิ่งจะ ยังไม่ได้เกือบแปดร้อย เจ็ดร้อยกว่าซับนะครับ เอฟ ซี ท่านใดหรือช่อง YouTube เพื่อนๆนะครับเข้ามา กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๊าป๊าสตอรี่ป๊าป๊า พยอม มาแล้วนะครับสองช่องนะครับก็ ประมาณนี้เลย แล้วครับก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ เข้าที่จอด อย่าง ทำงานอยู่ที่สถานีเก่า ครับ ก็ทำเป็น ที่หลบฝนชั่วคราวหลบ แดดชั่วคราวนะครับ ก็ ถึงแล้วครับที่ทำงานนะครับ นะครับก็ นะครับ เพื่อเป็นกำลังให้กับช่องปรับฟ้าพยอมมาแล้วด้วย นะครับก็ ยัง ยอดซับก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ยัง สร้างรายได้ไม่ได้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับต้องรีบไปทำงานนะครับเพราะว่าสายมากเลยวันนี้ นะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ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 